เออ
ยังไม่เคยมีอะไรกันเขากลับไปบ้านเขาก็เช็คของหนูอะแต่เขาบอกเขาไม่เคยมีอะไรกับหนูเลย
เช็คของเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ถามเขาสิวันนั้นเขาเอาหนูกี่รอบ
อ๋อมัน
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้องใจเย็น น้องเอ้ยใจเย็นนี่น้องโอ้ยน้องใจน้องมันได้จริงเ
ใช่อะ
โอ้โห
ดี๋ยวน้องใจเย็นนะ
เพราะเขาบอกโกหกกับทุกคนว่า
น้องที่พี่ยังไม่กล้า
เรื่องจริงเป็นเสียงไม่ตาย
เขาเขาไม่ได้มีอะไรกับหนู
น้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแป๊บนึง
เดี๋ยว
หัวใจพี่มันเต้นตุ๊กตุ๊กตุ๊กหัวใจพี่มันหัวใจพี่มันจะหลุดออกมาแล้วเดี๋ยวก่อนใจเย็นน้อง โอ้ตายแล้ว
โอ้
แก้วกันถ้าเกิดพี่ฟุบไปตรงนี้แก้วต้องเรียก ก่อนเรียกโรงพยาบาลปั๊มหัวใจพี่ก่อนนะทำ ซี พี อาร์ พี่ก่อนนะกัน
ครับ
โอ้ตายแล้วน้อง
อ๋อหมายถึงว่าพอแยกพอเขาตบหนูตบตีทำร้ายผู้ชายแล้วเขาก็กลับไปเช็คของหนูที่บ้าน
ค่ะพอเขากลับมาจากแจ้งความแล้วอะไรเสร็จแล้วเขาเมาเขาได้ที่เขาก็เข้าไปในห้อง
เรียกว่ามีสัมพันธ์ดีกว่าอย่าไปเรียกเช็คของเลยมันดูนั่นไปเออ
อ๋อพูดตามเขา
อ่า
เอาแล้วเอามีสัมพันธ์ถูกไหมเออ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 ก็คือเรียกส่งการบ้านอ่ะเอาอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะตั้ง
ถูกไหม
อืม
เที่ยงคืนถึงตีสามก็ชั่วโมงละครั้ง
อู้ เดี๋ยว
เที่ยงคืน
เชิญเชิญพี่ดีกว่าเรื่องนี้ผม
ทุกคนทุกคนสตันหมดเอาโอเคเราเข้าใจ
ผม
ไอเนี่ยเขาเล่าให้คุณฟังไหมเนี่ย
ตรงกันชั่วโมงละครั้ง อะไรนะ
ไอเรื่องเนี่ยเขาเล่าให้คุณฟังไหม
ไม่ได้เล่ามึง
ผมไม่ได้ ไม่ได้ช่วยเล่า
คุณยอมรับไหมเนี่ยเขาพูดมาอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ย
ยอมรับยอมรับ
ยอมรับใช่ไหม
ยอมรับครับ
ผมต้องรู้ขนาดนี้เลยเหรอว่า
แต่แต่แต่ผมไม่ได้เล่าครับเพราะว่ามันมันไม่ต้องขนาดนั้น
เช็คของยังไงเนี่ย
แต่เขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรกับหนูเลย
ก็ได้ครับ
เออเมื่อกี้คุณบอกคุณไม่มีอะไร
ไม่ยอม
อ่าจริง
เลย
ใช่
ครับอันนี้คือ เดือนหนึ่งนะถ้าจะมีอะไรกันแค่ครั้งเดียวแต่ทีเนี้ย
ไม่จริงเลยค่ะ
คนเราอ่ะ
ไม่จริงเลยนะ
ไม่
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่านานๆเอาทีเนี่ยมันก็ต้องฟิต